โอ้ยปีกหัก ปีกหักเลย แค่นี้แหละไปเลย ลมพัดมาแล้ว เอาไอ้เหลืองไปลองแล้ววันนี้ ลองลมแรงๆดูซิมันจะไหวไหม เอาไอ้เหลืองไปลอง ขึ้นสนูก่อน โอเคสนูเป็นสนูขวดนมเปรี้ยวครับ ตรงปลายคันเนี่ยผมก็ถักไว้ ถักเพื่อให้มัน ทนอะ เสริมตัวไหมเคลา โอเคแล้วเราก็เอาตรงที่ถักเนี่ยไว้ตรงปลายคันแบบนี้ทั้งสองข้าง โอเคครับ เดี๋ยวเอาเชือก เป็นเชือกสานแหเบอร์ 45 นะครับ ว่าวตัว 180 ก็เล่นสบาย อยู่ที่น้ำกำลังเราแล้วว่าเราจะทนว่าวไหวหรือเปล่า ส่วนเชือกอะสบายๆครับ เชือกมันไหวของมันอยู่แล้ว โอเค ทางวิ่งเป็นทางไม่ยาวมากฮะ ทางหน้าบ้านมีต้นไม้ ทางนี้เป็นไร่ ของอาเขา ซึ่งเขาหยอดพืชผลแล้วเราก็จะไปวิ่งไม่ได้ เราจะเล่นได้แค่ทางตรงนี้เป็นทางสั้นๆเดี๋ยวเราต้องใช้ ไม้ เนี่ยมาค้ำยันว่าวไว้ก่อน มีไม้มาค้ำยันว่าวไว้ ไม้นี้ หมุนสนูก่อน หมุนสนูแล้ว สนูเราเหนียวครับไม่ต้องกลัวขาด เอาสนูค้ำไว้เลย ค้ำไว้ โดนเชือก อยู่ไหมเนี่ยอยู่นะ โอเค ปึ๊บ ลมมันแรงครับ ปล่อยเชือกเลย ปล่อยเชือก แค่นี้แหละไปเลย ไปยาวๆ โอ้ ไปครับไปครับ ลมแรงๆครับ ปล่อยเชือกไป ปล่อยเชือกไป อู้ลืมแก้ผู้ข้างล่างครับผู้กุดเลย ผมม้วนผู้ไว้ โอ้โห ร้อนมือ โอ้โหไม่ไหวครับ ไม่ไหวอะ ลมแรงกระจัดลมแรงจัด โอ้โหลงเลยฮะ ไม่ไหวก็เดี๋ยวเอาลงครับเพราะว่า ปีกน่าจะอ่อนสู้ลมไม่ไหวแล้วครับ สนูก็ โห ก็ถือว่ามันทนได้นะ ทนได้ก็ทนครับ ปล่อยต่อ <laughs> เรา เทสหมดไม่สนลูกใครอยู่แล้ว ไม่น่าไหว สภาพ เดี๋ยวถอยไปตั้งหลักเอาถุงมือ แล้วมาม้วนลงดีกว่า ถอยยังยากเลยครับ โอ้โห ล่อยอดมะพร้าวไปแล้ว โหดๆครับ เล่นไปเลย อึ๊บโอ้โหเข้าที่มัดเชือกไม่ได้เลยครับ โอ้โห เดี๋ยว ผมจะหันข้าง ตอนนี้ล้างตึง เชือกติดต้นมาลงอีก ติดอีก โอ้ ยากครับตอนนี้ยากเลย เหยียบไว้ อึ๊บ โอเคอันนี้พอทำอะไรได้หน่อย เอ๊บ ขมวดไว้สอง ขมวดหนึ่งขมวดสอง อึ๊บ ติดยอดไม้ครับ โอ้โหติดอยู่เลย เดี๋ยวมัดนี่ไปก่อน ผมจะไปเอาถุงมือ เพื่อมาม้วนเชือกนะฮะ เดี๋ยวเราอาจจะต้องเปลี่ยนตัว ใช้สองห้องขึ้นดีกว่า จุฬานี่มันโหด โอ้โหดูครับดูครับ ความรุนแรงของลม อ๋อ จริงๆว่าวมันทนไหวอะครับ แต่ว่า มันก็จะโหดไป เก็บไปเถอะ ผมได้ถุงมือมาแล้วทีเนี้ย เราจะม้วนลง มือมันสู้ได้ครับถ้ามีถุงมือเนี่ย โอ้หลังลง มาดิ อย่าติดอีก ไปมั่วเลยทีนี้ ไปมั่วเลย เอาลงก่อน เดี๋ยวผม โอ้ยลงอีกแล้ว ไม่ไหวก็ลงลุกไม่ไหวก็ลง โอเคพ้นมะพร้าวแล้ว พ้นยอดมะพร้าวแล้ว ทีนี้เรามาเล่นที่โล่งๆที่โล่งๆนี่ง่ายครับไม่ต้องกลัวพลาดอะไร มันลังผมเดินปิวเลยอะ ดูลมนะครับ ดูลมครับ โอ้โห เอาเรื่อง ไปแล้วครับสนู สันนี้สนู เรียบร้อยไปหนึ่งครับ เห็นใบ สนูปิวสะบัดอยู่ฝั่งขวามือนะ โอ้ยปีกหัก ปีกหักเลย ปีกหักเลยครับ ปีกหักเลย โอ้ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ โอเคครับ ต้องมีซ่อมแล้วครับ มีงานซ่อมแล้วครับเนี่ย อย่างนี้ก็ง่ายครับ แต่มันซ่อมง่ายครับไม่เป็นไร ครับ
โอ้ยนี่เป็นของจริงอ่ะ
ฮะ เฮ้ย
อันเนี้ย
มันไม่หนาวเหรอ
ฮะ
ไม่หนาวเหรอ
ทนหนาวได้
ทนหนาวได้อีก
ก็
ของหนูเป็นไร
ยังว่ายังไม่เป็นไรอ่ะ
อ๋อเออของพ่อปีกหักว่ะ แจ๋วเลย ถึงแล้ว โอ้ย ผู้กล้าของเรา ปีกหัก ฮะ
มันหักเลย
ลม
โชคดีที่ยังไม่หักพ่อ
เฮ้ย หักสองปีกเลยเหรอ โอ้อย่างนี้ก็ ซ่อมบานเลยดิ
ซ่อมเดี๋ยวก็บินไม่ได้ใช่ไหมพ่อ
บินได้เดี๋ยวเราซ่อม
แต่หนูไม่อยากให้มันบานอ่ะ หมาอันเนี้ย
เนี่ย
เนี่ยเหรอ
โอ้
แล้วทำไมมันหักอ่ะ
ไม่รู้
ตรงนี้ก็หักนี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปซ่อม
ซ่อมได้อยู่ซ่อมได้อยู่ โหอันนี้พังจนได้นี่ดูดิพ่อ
หักแล้วก็แล้วไปไม่เป็นไร
ก็เล่นได้อยู่ไม่ต้องซ่อมใช่ไหม
ซ่อมดิ เอาไปซ่อม
ไปซ่อมกัน
ไป
ไปพ่อ เฮ้ยดูหักที่นี่แล้ว
โอ้ลมแรงจัง
โอ้ดูของหนูดิพ่อ
เว้ยเว้ย
เป็นไงสวยแฮะ
ปีกบนหักตอนนี้ปีกบนหักปีกล่างหักเดี๋ยว ซ่อมได้ครับ เดี๋ยวมาซ่อมกัน
เข้าโรงพยาบาลศรีธัญญาพ่อซ่อมให้มันเบี้ยวหน่อยนะ
แล้วก็สนู เขาขาด คือขาดเนี่ยขาดตรง
มาเจอไปลง
เลยจากที่เราถักไปอีกครับก็แสดงว่าลมมันแรงจัด ตรงที่เราถักไว้ก็ยังอยู่ไม่ขาด
สภาพไม่แรงจริง
ลมมันโหดมาก
หนูถึงรอด
ลมมันโหด
พ่อ
ว่าวเราทนไม่ไหว
รู้ไหมทำไมว่าวเล็กมันรอดว่าวของหนูมันรอด ผมแต่อันเล็กไงมันเลยรอด
ของน้องไม่ได้บิน
ฮะ
ของหนูอ่ะอันเล็กมันก็เลยรอด
อ๋อ
ของน้องก็บินไง
ไม่ได้บิน
อ่า